Hejsan hejsan, välkomna till min kanal. Hoppas allt är bra med er. วันนี้นะคะอันจะมาพูดถึงประเภทของวีซ่าในสวีเดนค่ะ โดยทั่วไปนะคะเราจะแยกประเภทของวีซ่านะคะเป็น สอง แบบก็คือแบบ C นะคะ C visa กับ D visa ค่ะ C visa เนี่ยก็จะเป็นเหมือน short term stay ก็คือเป็นแบบระยะสั้นค่ะ ส่วน D visa เนี่ยก็จะเป็น long term stay นะคะ ก็คือเป็นวีซ่าระยะยาวนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะอันจะมาพูดถึง D visa ที่เป็นแบบ long term stay นะคะ ว่ามีแบบไหนบ้างค่ะ D visa นะคะ หรือว่า long term stay visa เนี่ยก็จะมีหลายแบบเลยค่ะ เหมือนอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะมาอยู่สวีเดนใช่ไหมคะ ก็อาจจะลองดูได้ว่าเราเนี่ยสามารถ apply visa แบบไหนได้บ้างนะคะ เรามาดูแบบแรกกันเลยค่ะ ในแบบแรกนะคะของ D visa นะคะก็คือเป็น student visa ก็คือเราเนี่ยจะต้องเหมือนสมัครมาเรียนในประเทศสวีเดนนั่นเองค่ะ และถ้าเราเข้าเรียนได้ใช่ไหมคะ เราก็จะมีเหมือนเป็น process ของการสมัครเป็น student visa นั่นเองค่ะ วีซ่าตัวที่สองนะคะก็จะเป็น Sweden Employment Visa ก็จะหมายความว่าเหมือนคนที่มาจากประเทศอื่นนะคะ ที่เหมือนมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปทำงานในบริษัทสวีเดน เหมือนอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำงานอยู่ที่ไทยใช่ไหมคะ แล้วก็มีบริษัทเนี่ยส่งเราไปทำงานที่สวีเดน แล้วก็มีเหมือน contract หรือว่ามีสัญญาว่าจ้างงานเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือเราเนี่ยก็จะต้องสมัครเป็น Sweden Employment Visa นั่นเองค่ะ วีซ่าแบบที่สามนะคะก็คือ Sweden Job Seeker Visa นะคะ อันเคยทำคลิปนี้ไปแล้วเกี่ยวกับวีซ่าแบบนี้นะคะ พูดง่ายๆก็คือเป็นวีซ่าที่สามารถช่วยเราเนี่ยให้เข้าไปหางานทำในประเทศสวีเดนได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวีซ่าตัวนี้นะคะ ก็เข้าไปดูได้ในลิงก์นี้ได้เลยค่ะ ส่วนวีซ่าแบบที่สี่นะคะก็คือ Sweden Family Reunion Visa ก็จะหมายความว่าเราเนี่ยสามารถ apply วีซ่าตัวนี้ได้ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะไปเยี่ยมญาติของเรานะคะ ที่อยู่ในประเทศสวีเดนนั่นเองค่ะ แต่วีซ่าตัวนี้นะคะ เราจะต้องเหมือนกับว่ามีใบพิสูจน์ว่าเราเนี่ยเป็นเครือญาติจริงๆ นั่นเองค่ะ เราถึงจะสมัครวีซ่านี้ได้ค่ะ ส่วนวีซ่าแบบต่อไปนะคะก็คือ Sweden Researcher Visa ก็จะหมายความว่าอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ หรือว่าเป็นนักวิจัยใช่ไหมคะ และเราเนี่ยจะไปวิจัยงานในประเทศสวีเดนเนี่ยเราก็จะสมัครวีซ่าประเภทนี้นั่นเองค่ะ แต่ว่าในวีซ่าประเภทนี้นะคะ เราจะต้องมีเหมือนกับเป็น admission อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยหางานทำในมหาลัยหรือว่าเป็นบริษัทที่ต้องการ scientist หรือว่าเป็นนักวิจัยใช่ไหมคะ เขาจะต้องเหมือนเขียนหนังสือรับรองเราว่าเนี่ยเขาเนี่ยจ้างเรามาวิจัยงานที่ประเทศสวีเดนนั่นเองค่ะ ส่วนวีซ่า type ต่อไปนะคะก็คือ Sweden Freelancer Visa นะคะ ก็คือเหมือนคนที่ทำงานเป็น freelance ใช่ไหมคะ แล้วก็อยากเข้ามาเหมือนแบบว่าอยู่แล้วก็ทำงานในประเทศสวีเดนอย่างเงี้ย เราก็สามารถ apply เป็นวีซ่าตัวนี้ได้นะคะ แต่ว่าวีซ่าตัวนี้ค่อนข้างจะ อาจจะไม่ได้ยุ่งยากมากมาย แต่ว่าคืออาจจะต้องเหมือนแบบว่าให้หลักฐานค่อนข้างเยอะหน่อย เพราะว่าเราจะต้องโชว์ว่าเราเนี่ยมีบริษัทจริงๆ เราจะต้องมีเงินพอที่จะเหมือนอยู่อาศัยในประเทศสวีเดนอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เป็นฟรีแลนซ์ที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในไทย แล้วก็อยากเข้าไปทำงานในประเทศสวีเดนเนี่ยก็สามารถ apply วีซ่าตัวนี้ได้เหมือนกันค่ะ อย่างเช่นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะ apply วีซ่าตัวนี้ใช่ไหมคะ เราก็อาจจะต้องเหมือนเขียนจุดประสงค์ของเราว่าทำไมเราถึงอยากเข้ามาเหมือนอาศัยเพื่อที่จะทำงานในสวีเดนอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็คือจะยุ่งยากนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะลองดูก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนวีซ่าแบบที่ เจ็ด นะคะก็คือ Sweden Language Course Visa ก็จะหมายความว่าการที่เราเนี่ยขอวีซ่าเพื่อที่จะไปเรียนภาษาสวีเดนในประเทศสวีเดนนั่นเองค่ะ แต่วีซ่าตัวนี้นะคะก็คือถ้าเราจะสมัครเนี่ยเราจะต้องเหมือนกับว่า apply หรือว่าสมัครคลาสเรียนเนี่ยที่มากกว่า เก้าสิบ วันนั่นเองค่ะ และเราเนี่ยจะต้องให้เหมือนแบบยื่นเอกสารด้วยว่าเราเนี่ยได้สมัครแล้วก็มีการเข้ารับเราเรียนแล้วนั่นเองค่ะ ส่วนวีซ่าในแบบต่อไปนะคะก็คือ Sweden Student Internship Visa หลายๆคนนะคะที่เป็นนักเรียนแล้วก็อยากจะเข้าไปทำ internship หรือว่าไปฝึกงานในบริษัทในประเทศสวีเดนนะคะ ก็สามารถ apply วีซ่าตัวนี้ได้ค่ะ แต่ก็จะมีข้อแม้นะคะ ก็คือการ apply วีซ่าตัวนี้เราจะต้องมีบริษัทที่รับรองเราในการฝึกงานแล้วนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าบริษัทนี้จะต้องเหมือนกับว่าเขียนจดหมายมา แล้วก็เหมือน process visa application ของเราด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยข้อดีของการทำ internship ในประเทศสวีเดนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเข้าไปทำ internship ที่มากกว่า เก้าสิบ วันนะคะ เราเนี่ยก็จะสามารถเหมือนสมัครเป็น resident permit ได้เลยค่ะ ส่วนแบบต่อไปนะคะก็คือ Sweden Partnership Visa นะคะ ก็จะหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีแฟนหรือว่าสามีเป็นชาวสวีเดนใช่ไหมคะ เราเนี่ยก็สามารถ apply วีซ่าตัวนี้ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นชาวยุโรปใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในยุโรปเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้อง apply วีซ่าตัวนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ใช่คนในประเทศยุโรปเนี่ยเราก็ต้อง apply วีซ่าตัวนี้นั่นเองค่ะ แต่วีซ่าตัวนี้นะคะก็คือเหมือนกับว่าเป็นการที่เราเนี่ย apply เป็น resident permit นั่นเองค่ะ วีซ่าตัวนี้นะคะ เวลาที่เราเนี่ยจะ apply เนี่ยเราก็ต้องเหมือนแบบว่าแบบแสดงหรือว่าโชว์ให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยเหมือนคบกันจริงๆ หรือว่ามีการแต่งงานจริงๆ มีการอาศัยอยู่ร่วมกันจริงๆ นั่นเองค่ะ ในประเทศสวีเดนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นเหมือนกับว่า partner partnership กันเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องแต่งงานนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าเราเหมือนแสดงให้เขา ทาง immigration เห็นว่าเนี่ยเราได้อยู่ด้วยกันจริงๆ อาจจะเป็นแบบ text message หรือว่าเป็น photos หรือว่าเป็นอะไรก็ตามที่แบบสามารถพิสูจน์ได้ว่าเนี่ยเราสองคนเนี่ยเป็น partnership กันนั่นเองค่ะ ส่วนแบบต่อไปนะคะก็คือ Sweden Work Permit ก็จะหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้งานทำในประเทศสวีเดนแล้วเนี่ยเราก็จะ apply หรือว่าสมัครวีซ่าตัวนี้นั่นเองค่ะ Work Permit Visa ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็น non E U citizens ก็คือไม่ได้อยู่ใน E U ใช่ไหมคะ เราเนี่ยยังสามารถพาครอบครัวเรามาอยู่ที่สวีเดนได้ด้วยค่ะ ก็คือสามารถพาภรรยาหรือว่าสามีของเรานะคะ แล้วก็เด็กที่อายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าแอนเนี่ยมี work permit ในประเทศสวีเดนใช่ไหมคะ และแอนเนี่ยอยากจะพาสามีและลูกของแอนที่อายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยแอนก็จะสามารถขอ apply visa ให้กับสามีแล้วก็ลูกของแอนได้นั่นเองค่ะ ส่วน D visa หรือว่า long term stay แบบสุดท้ายนะคะ ก็คือ Sweden Relatives Visa นั่นเองค่ะ ก็คือจะเป็นวีซ่าเกี่ยวกับเครือญาติของเราหรือว่าเพื่อนเราที่อยากจะมาเยี่ยมเราในประเทศสวีเดนนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนเราหรือว่าญาติของเราเนี่ยจะมาเยี่ยมเรา แล้วก็ใช้เวลาในสวีเดนมากกว่า เก้าสิบ วันใช่ไหมคะ เขาก็จะต้องเหมือน apply visa ที่เป็น visitors Resident Permit นั่นเองค่ะ หลายๆ คนนะคะก็อาจจะมีคำถามว่าแล้ว Family Reunion Visa กับ Relatives Visa เนี่ยต่างกันยังไงใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ Family Reunion Visa เนี่ยก็จะเป็นการ apply visa สำหรับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะภาษาไทยที่เป็น immediate family ก็คือจะเป็นสายเลือดโดยตรงนั่นเองค่ะ ก็คือพ่อแม่หรือลูกใช่ไหมคะ เราก็จะ apply application ตัวนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้ครอบครัวของเราที่เป็นสายเลือดโดยตรงเนี่ยมาเยี่ยมเราที่สวีเดนนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น relatives visa นะคะ ก็คือจะเป็นพวกญาติพี่น้องของเราหรือแม้แต่เพื่อนเนี่ยที่อยากจะมาเยี่ยมเราในประเทศสวีเดนเนี่ยก็ apply visa ตัวนี้ค่ะ ก็คือ relatives visa นั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นวีซ่าประเภทต่างๆนะคะ ที่อยู่ภายใต้ D visa หรือว่า long term stay visa นั่นเองค่ะ ซึ่งวีซ่าประเภทนี้นะคะก็จะมี requirement ที่ต่างกันไปนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเป็น student หรือว่ามาเรียน Swedish เนี่ยเราก็อาจจะต้องมีเอกสารเพิ่มเติม อย่างเช่นว่าเอกสารที่มหาลัยรับรองว่าเราเนี่ยสามารถเข้าเรียนได้หรืออะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นเอกสารที่เป็นแบบ partnership เนี่ยเราก็อาจจะต้องมีเหมือนกับว่าใบ certificate การแต่งงาน การจดทะเบียนสมรส หรือว่าพิสูจน์ให้เขาเห็นได้ว่าเราเนี่ยเป็นสามีภรรยากันจริง ๆ หรือว่าเป็นแฟนกันจริง ๆ อะไรแบบนี้นะคะ แต่โดยทั่วไปเนี่ยการ apply วีซ่าในสวีเดนเนี่ยก็จะมีเหมือนกับว่า basic ง่ายๆว่าเราเนี่ยควรจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนี้ใช่ไหมคะ วันนี้แอนก็เลยจะมาพูดด้วยว่าเอกสารที่จะเตรียมเหมือนที่เป็นขั้นพื้นฐานเลยที่เราต้องเตรียมไว้เนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ เอกสารพื้นฐานที่เราจะต้องเตรียมในการ apply visa นะคะ อย่างแรกเลยก็สำคัญมากเลยค่ะ ก็คือ passport นั่นเองค่ะ ซึ่ง passport นะคะจะต้องมีอย่างน้อย สอง หน้าที่เป็นหน้าว่างนะคะ แล้วก็พาสปอร์ตของเราเนี่ยจะต้องเหมือน valid อย่างเช่นว่าสมมติถ้าเกิดว่าแอนเนี่ยเดินทางวันสุดท้ายวันนี้ใช่ไหมคะ หลังจากวันนี้พาสปอร์ตของเราเนี่ยอาจจะต้อง valid อีก เก้าสิบ วัน ก็คืออย่างน้อยจะต้องมี เก้าสิบ วันเหลือจากจบทริปของเรานั่นเองค่ะ และถ้าใครนะคะได้ apply Schengen Visa เนี่ยเราก็จะต้องถ่ายเอกสารหน้านี้ไปให้เขาด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายเอกสารหน้าแรกที่เป็น information ของเรานั่นเองค่ะ ส่วนเอกสารต่อไปนะคะก็คือ Visa Application Document นั่นเองค่ะ เราจะต้องเตรียมให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็จะมีรูปถ่ายด้วยค่ะ สอง รูปนะคะที่เห็นหน้าชัดๆ แล้วก็รูปถ่ายเนี่ยจะต้องไม่มีอายุมากกว่า หก เดือนค่ะ เอกสารตัวที่ สาม นะคะที่เราจะต้องเตรียมก็คือตั๋วเครื่องบินไปกลับนั่นเองค่ะ ส่วนเอกสารตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น bank statement นั่นเองค่ะ ก็คือเหมือนแบบเราสามารถโชว์ให้เขาเห็นได้ว่าเราเนี่ยสามารถอยู่อาศัยในประเทศสวีเดนได้เป็นเวลาที่เราเนี่ย apply visa นั่นเองค่ะ แต่อันนี้นะคะจะไม่เหมือนกับว่ามันจะไม่ไปรวมกับวีซ่าที่เหมือนมี sponsorship นะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่สามารถเหมือนแบบว่าจ่ายค่าเดินทางหรือว่าวีซ่าหรือว่าการที่มาอยู่ประเทศสวีเดนได้ด้วยตัวเองเนี่ยก็จะมีอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็น sponsorship นั่นเองค่ะ บางคนก็อาจจะมีคำถามนะคะว่าเราเนี่ยจะต้องมีเงินเท่าไหร่เพื่อที่จะได้เหมือนพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยสามารถดำรงชีวิตได้อยู่ในประเทศสวีเดนใช่ไหมคะ จริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับวีซ่าของเรานั่นเองค่ะ แต่โดยทั่วไปนะคะกฎของวีซ่าในประเทศสวีเดนเนี่ยจะต้องมีเงินนะคะอย่างน้อยวันละ สี่ร้อยห้าสิบ โครนหรือว่า Swedish Crown นั่นเองค่ะ ส่วนเอกสารข้อต่อไปนะคะที่เราจะต้องเตรียมไว้ก็คือ evidence of occupation ก็คือเป็นเอกสารรับรองอาชีพของเรานะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะสมัครเป็น work permit ใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมีเอกสารรับรองว่าเราเนี่ยจะทำงานอะไร หรือถ้าเกิดว่าเราไปเรียนเนี่ยก็จะต้องมีเอกสารรับรองว่าเราเนี่ยได้รับเข้าเรียนในมหาลัยแล้วเหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับว่า letters of admissions นั่นเองค่ะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครที่เป็นนักศึกษาใช่ไหมคะ ก็ควรจะมีเป็น student certificate นั่นเองค่ะ เราก็จะต้องเตรียมให้พร้อมเลยนะคะ เอกสารตัวต่อไปนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ accommodation details นั่นเองค่ะ ก็คือที่อยู่อาศัยของเราหรือที่พำนักพักพิงของเรา ในระหว่างที่เราอยู่สวีเดนนั่นเองค่ะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะอาศัยอยู่ในโรงแรมใช่ไหมคะ ในช่วงระหว่างที่อยู่ในสวีเดนเนี่ยเราก็อาจจะต้องให้เอกสารที่เป็น hotel reservations นะคะไป หรือว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะไปอาศัยอยู่ที่บ้านเพื่อนเราหรือว่าญาติเราเนี่ยเขาก็จะต้องทำเอกสาร หรือเราอาจจะต้องเขียนที่อยู่ของเพื่อนเราหรือว่าญาติเราในประเทศสวีเดนนั่นเองค่ะ ส่วนเอกสารตัวต่อไปนะคะก็คือการประกันสุขภาพระหว่างการเดินทางนั่นเองค่ะ และประกันสุขภาพตัวนี้นะคะจะต้อง cover up to thirty thousand euro ก็คือประมาณ สามหมื่น ยูโรนั่นเองค่ะในช่วงที่เราเดินทางนั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่ที่เราทำประกันสุขภาพในแบบนี้นะคะ มันก็จะ cover Schengen area ด้วยนะคะ ไม่ได้ครอบคลุมแค่ในสวีเดนนั่นเองค่ะ ส่วนเอกสารแบบสุดท้ายนะคะ ที่เราจะต้องเตรียมไว้ก็คือเป็นเอกสารแสดงฐานะทางสังคมของเราหรือว่าอาชีพของเรานั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นเอกสาร แปด อย่างนะคะ ที่เป็นพื้นฐานในการสมัครวีซ่าในประเทศสวีเดนค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนี่อยากจะไปดูเพิ่มเติมนะคะว่าเอกสารเป็นยังไงจะสมัครยังไงหรือว่าดูลิงก์ของแต่ละแบบในการสมัครวีซ่านะคะ ก็เข้าไปอ่านได้ใน ANNE'S Channel Blog ค่ะ เดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีคำถามเกี่ยวกับวีซ่าหรือว่าจะสมัครวีซ่าประเภทไหนดีเนี่ยก็ถามเข้ามาได้นะคะ ถ้าเกิดว่าแอนตอบได้เนี่ยแอนจะตอบค่ะ สุดท้ายนี้นะคะแอนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Vi ses nästa gång. Hej då!